อยู่นะครับ ตอนนี้วันนี้ผมจะมา unbox นะครับ หรือว่าแกะกล่องนะครับผม อ่า AirPods นะฮะ ที่เขาแถมในโปรโมชั่นของ Back to School นะครับ ซึ่งเมื่อซื้อนะครับ macbook Air หรือ MacBook Pro หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับของ Apple นะครับผมเขาก็จะแถม AirPods นะครับตัวนี้ ซึ่งผมสั่งตัวที่เป็น macbook Air ไปนะครับผมเป็นรุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ ก็คือ RAM แปด กิกะไบต์นะครับ แล้วก็ตัว เอส เอส ดี อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก นั่นเองนะครับผม อันนี้นะครับก็คือเป็น AirPods นะครับที่เขาจะแถมร่วมกับนะครับตัว Air MacBook Pro นะครับ เอ่อ โทษทีครับ MacBook Air นะครับที่ผมสั่งซื้อไปนะครับ ขนส่งโดย ยู พี เอส นะครับ ส่งตรงมาจากสิงคโปร์เลยนะฮะ ผมสั่งไปเมื่อตอนวันที่ สิบเอ็ด นะครับ กันยายนที่ผ่านมานี่เองนะครับ แล้วก็ส่งเอกสารนั่นนู่นนี่นะครับผมไปนะครับ เพื่อที่จะ confirm นะฮะ ก็ confirm กลับมาโหยรวดเร็วมากนะครับ ก็แค่ประมาณ หนึ่ง วันเท่านั้นเองนะครับ ผมเขาก็ส่งกลับมานะครับว่า approve นะครับตั้งแต่วันนั้นมานะครับ นับมาถึงจนปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กันยายนนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ประมาณไม่ถึง เจ็ด วันนะ สั่งวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เจ็ด วันเท่านั้นนะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ ทั้งๆที่ในระบบเนี่ยก็เขาจะบอกว่ามาถึงประมาณวันจันทร์หน้าหรือว่าวันอังคารนะฮะ อ่า นี่ก็มาแล้วนะครับ ขนส่งโดย ยู พี เอส นะครับ ซึ่งแตกต่างจากเมื่อก่อนเขาใช้ของ ดี เอช แอล นะครับ อ่า เดี๋ยวจะมาแกะกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นรุ่นไหนกันนะครับสำหรับ AirPods ที่เขาแถมในโปรของ Back to School ขออนุญาตกรีดนะฮะ ผิดผิดขออนุญาตกรีดกระดาษค่อนข้างจะลื่นพอสมควรนะฮะสำหรับตัวสติกเกอร์ตัวนี้นะฮะอืมผมไม่รู้ว่ามันแกะมาจากฝั่งไหนนะฮะ อันนี้ก็แกะไปพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้ผมก็สดๆเลยนะฮะ อันนี้มาเขาส่ง เอส เอ็ม เอส มาก่อนนะฮะตอนเช้า ซึ่งเราก็จะเช็คในระบบนะครับ ซึ่งเขา ในตัวระบบเองเนี่ยเขาก็จะบอกว่า มันก็จะ track ตลอดเวลาเลยนะฮะว่าอยู่ตอนไหนตอนนี้ตอนนี้ ซึ่งเมื่อวานวันที่ สิบห้า นะครับเขาเพิ่งส่งออกมาจากสิงคโปร์นะฮะ วันที่ สิบหก รู้สึกว่าจะอยู่วันที่ สิบห้า เนี่ยก็คือเขากำลังจัดส่งวันที่ สิบหก เนี่ย on the way นะฮะวันที่ สิบเจ็ด ก็มาถึงแล้ว มาถึงปุ๊บนะฮะตอนเช้า เก้าโมงเช้าปุ๊บนะครับเวลาดีด้วย เขาก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาเลยนะครับว่าตอนนี้ มาถึงแล้วนะครับ แล้วก็ น่าคาดว่าน่าจะได้รับภายในวันนั้นเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้ เอส เอ็ม เอส ตอน เก้าโมงนะ แล้วก็ แล้วก็ของเนี่ยมาถึงประมาณ สี่โมงเขาโทรมานะฮะอ่ะ แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วมาเปิดกันเลยดีกว่า เชดดำนี่นะ อันนี้คือรูปลักษณ์ภายในภายใน ที่เขาแกะมานะครับ ห่อค่อนข้างจะดีนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นพลาส เป็นพลาสติกนะฮะไม่ใช่ wrap แบบ wrap อาหารนะ เป็นพลาสติกเลยนะฮะ ฟังจากเสียง นี่เขา wrap อย่างดีนะครับ อันนี้ก็โอ้อันนี้มัน มันแปะติดกล่องมาเลยนะฮะอ่า เนี่ยพลาสติกพลาสติกหนานะ ไม่ใช่ wrap แบบ wrap อาหารนะ นี่นะครับ AirPods ที่ Pro Back to School นะครับ เป็นแบบนี้ อันนี้เขาเขียนว่าเป็น AirPods with Charger Case นะครับผม มีภาษาไทยด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะส่งมาจากประเทศสิงคโปร์นะครับ ตัวนี้เขาไม่ได้บอกนะฮะว่าเป็น Gen หนึ่ง Gen สอง นะ นี่นะฮะ Compatible with iOS device Apple Watch นะครับ or Mac หรือว่า the latest software นะครับ ภาษาไทยก็กำกับอยู่ สามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ iOS Apple Watch ก็ได้นะครับ หรือว่า Mac ที่มีซอฟต์แวร์เวอร์ชันล่าสุดนะครับ วันเดือนปีที่ผลิตนะครับ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หู บอกแม้กระทั่งเป็นพศเลยนะฮะ โหเนียนกริปนะฮะ แต่เขาไม่บอกนะว่ารุ่นไหนนะฮะ อืม เป็นโมเดล เอ สองศูนย์สามสอง เอ สองศูนย์สามหนึ่ง นี่ครับ อ่ะ มาแกะกันเลยแล้วกัน ฟึบ เนี่ยเขาบอกว่า Apple รุ่นล่าสุดใช่ไหมที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ สิบสี่ นะครับ Apple สิบสาม เขาบอกว่าจะไม่มีพลาสติกที่จะให้เราแบบกรีดกรีดอย่างนี้แล้วนะครับ เพื่อป้องกัน โลกร้อนนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่า <laughs> จะอะไรขนาดนั้นนะครับ Apple แค่พลาสติกที่จะแบบว่าทำให้เรารู้สึกว่าการจ่ายเงินไปเนี่ย ทำให้เรากรีดนิดนึงก็ไม่ได้แหละครับ มัน มัน มันจะทำให้โลกร้อนอะไรขนาดนั้นเลยแหละครับ ทั้งๆที่เราก็เสียเงินแบบ ถ้าซื้อตัวท็อปก็ ห้าหกหมื่นนะฮะ <laughs> นะฮะ อันนี้พลาสติกน่าจะบางกว่าตัวที่ห่อมา กับตัวกล่องนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดเลย นี่นะครับ เปิดกล่องมาก็จะมีตัว เมนูนะครับ ซึ่งเมนูตัวนี้ มีอะไรบ้าง ก็ มีคู่มือปกตินะครับ แล้วก็มีอะไรเอ่ย คู่มือเหมือนกัน อ่า มีคสทช.ด้วยนะครับ แต่เขาบอกเขาส่งมาจากสิงคโปร์นะ <laughs> ทำไมมีก็มีกสทช.ด้วยนะครับ อ๋อ เขาจะนั่นนู่นนี่อะ ไม่มีสติกเกอร์นะฮะ ไม่มีสติกเกอร์นะ ไม่มีสติกเกอร์ อันนี้คือเครื่อง AirPods พลาสติกห่ออย่างดีนะครับ อ๋อ ต้องแกะตรงนี้ ไอ้พลาสติกตัวนี้แล้ว ไอ้ ไอ้ตัวนี้ก็คือ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าอันนี้มันเป็นของใหม่ที่ยังไม่เคยแกะมาเลยนะ ก็คือถ้าแกะแล้วก็คือแกะเลยอะนะฮะ นี่ อันนี้คือตัวเครื่อง มาด้านท้ายมีอะไรให้อีก กล่อง แล้วก็สายชาร์จเป็นแบบ ยู เอส บี เอ แล้วก็ Type C เอาไม่ใช่ Type C เป็น Lightning นะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีหัวชาร์จมาให้นะครับ หัวชาร์จก็ เสียบเอากับตัวอย่างอื่นหรือว่าซื้อเพิ่มเอานะครับ ตัวนี้เปิดมา ปึ๊บนี่ ตัวนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่ไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ ถ้าเชื่อมต่อนี่เราก็ เปิดเครื่อง iPhone แล้วก็เนี่ยครับกดตัวนี้ นะครับ มันก็จะขึ้นให้เลยนี่ตัวนี้ครับ อ่าเดี๋ยวถ้าได้เครื่องอ่า macbook air มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมา เชื่อมต่อกับตัวนี้ดูนะครับ ติดตามในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับ นี่คือ AirPods นะครับที่แถมกับในโปร Back to School นั่นเองครับ